สวัสดีครับ เค พี Pro Superbike ครับ วันนี้พามานำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ กับเจ้า Triumph ที หนึ่งร้อยยี่สิบ Custom Matte Gold นะครับ คันนี้สวยๆเลยครับผม ลูกค้าหลายท่านหา ที หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ไม่ควรพลาดเลยครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบหก ครับ วิ่งมาเพียง เก้าพันหกร้อย กิโลเมตร สภาพดีมาก เพราะเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีครับ คู่มือ book service จากศูนย์ครบๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบคันรถกันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งกันครับ เงาเงาวิงวิงเลยนะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ส่วนเบาะครับ เจ้าของเดิมต้องเป็นทาสแมวแน่ๆเลยครับ น่าจะโดนลูกแมวครับ โอเค เรามาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งกันนะครับ กับชิ้นเด่นๆเลยครับ ไทซัน พร้อมไฟเบรก Cafe Racer ในตัวนะครับ สวยๆเลยครับ คันนี้ดอกยางเหลือเต็มๆเลยนะครับ ใช้ได้อีกเป็นปีเลยนะครับ เป็นยาง Pirelli เอ็ม ที หกสิบ นะครับ อาร์ เอส เกาะถนนแน่นหนึบ สบายใจหายห่วงเลยครับ ต่อมาก็มาที่ท่อนะครับ คันนี้เป็นท่อ Full System นะครับ ของไซก้านะครับ กระจกปลายแฮนด์แต่งครับ รูปทรง Cafe Racer สวยๆเลยครับ สวยทุกจุดเลยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบใส่คลาสสิกไม่ควรพลาดเลยนะครับ คันนี้ยังใส่เป็นแฮนด์แต่ง มาเรียบร้อยเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งครับ โอเค เรามาดูเลขไมล์ของคันนี้กันบ้างครับ ฝาครอบกระปุกน้ำมันแต่งนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียง เก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเองนะครับ สวยๆ ใหม่ๆเลยครับ เครื่องแน่นแน่นอน เรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ แน่นๆ โหดๆ เล้าๆ กันเลยนะครับ คันนี้ เสียงแน่นมาก
ขี่ได้นิดหน่อย ฟังเสียง
เช่นเคยครับ เจ้าของเก่าสายจอดครับผม เลยได้สภาพดีขนาดนี้สวยขนาดนี้
แต่เครื่อง
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับ คันนี้ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดี สามารถดาวน์เพียงหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ก็พร้อมออกเดินทางลุยเที่ยวเล่นกับเพื่อนซิ่งเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ
จะเนียนๆ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ ช่องทาง ไลน์ Facebook และฝากติดตามเพจของทางร้านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือช่องทางเว็บเพจได้หมดเลยครับ กับ เค พี Pro Superbike ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ